ราบสวัสดีพ่อแม่ทุกท่านและลูกค้าที่แก่หนุ่มทุกคนนี่วันนี้ผมจะเอาเหรียญรุ่นใหม่ของวัดจุฬามณีมาให้ชมนะครับผมเสมาเจริญพรนี่รูปแบบกล่องจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญแจกนะครับผมจะสร้าง 10,000 เหรียญ จากเหรียญแซยิดอันโด่งดังนะครับผมนี่แต่ที่จริงจะมีเหรียญจำปีด้วยนะครับผมของหลวงพี่และผมเคยทำคลิปไปแล้วนี่นะครับผมรูปแบบเหรียญแซยิดของรุ่นเก่านี่มาผนวกกับรุ่นใหม่โอ้โหได้ความสวยงามแบบนี้เลยและนี่คือรายการนะครับผมรายการจำนวนการจัดสร้างเพราะเหรียญเนี่ยรายการจองจะสร้างตามจองนะพี่นะแต่ผมไม่ได้จองเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวจะหายอดมาให้เล่นจะหายอดมาถ่ายให้ชม เหรียญรูปแบบผิวกระจกเลยนะครับผมนี่ผิวกระจกเงาเป็นกระจกวิบวับวิบวับนะครับผม เงามากนะพี่นะเงาแบบ เป็นกระจกส่องได้เลย โหรูปแบบใบหน้าองค์ปู่ต้องคมต้องชัดแบบนี้มีมิติแต่รุ่นนี้ทำมาได้เหมือน หลวงพ่ออิฐตอนนี้เลยนะครับผมณปัจจุบันนี้เลยนะพี่นะ คมแกะบล็อกมาได้ละเอียดเกษาดวงตาคมชัดมีมิติผิวเหรียญด้านหน้าจะเรียบตึงเลยนะครับผมทุกท่าน พระครูโสภิตวิริยพรนะพี่นะนี่เม็ดไข่ปลาด้านข้างต้องคมนะครับผม ใบเสมานี่ใบเสมาโหใบเสมาต้องเห็นถึงความคมชัดนะครับผม เหลี่ยมเส้นขอบต่างๆนี่เราจะเห็นถึงความคมหมดเลยนะพี่นะเป็นตรงตรงแบบเป๊ะๆนะครับผมทุกท่าน นี่ใบเสมาคมชัดละเอียดนะครับผมการแกะบล็อกของ ร่างองค์ปู่นะครับผมครึ่งองค์นะพี่นะและก็โหคมมากนะครับผมคมที่สุด นี่นะครับผมรอยย่นตรงรอยปากต้องเห็นแบบนี้เลยแล้วก็จะมีตอกเต็กเหล่งนะครับผมอยู่ตรงสังคตินะพี่นะ และนี่นะครับผม ห่วงเขาจะเป็นแบบห่วงเชื่อมนะพี่นะจะมีหูติดกับเหรียญมานะครับผม จะเป็นแบบเชื่อมแบบติดกันเลยนี่นะพี่นะห่วงเขานะครับผม จะเป็นแบบนี้เลย นี่แต่ถ้าจะตัดออกต้องใช้ครีมตัดเลยนะครับผมจะแบบว่าเอาครีมมางัดออกอย่างนี้ไม่ได้นะพี่นะเพราะว่าเชื่อมติดกันเลยนะครับผมจะแบบว่าปั๊มขึ้นรูปมาเลยนะพี่นะสำหรับห่วงเหรียญนะครับผมด้านหลังสุดยอดพุทธคุณสุดยอดยันที่แบบ หลวงพี่ได้ศึกษามาจากหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผมพี่ต้องรู้จักกันดีอยู่แล้ว นะครับผมแต่ด้านหลังเราจะเห็นนะแบบว่ามีเส้นๆวิ่งมาเดี๋ยวเราจะมาลองดู นี่นะครับผมหลังห่วงเห็นไหมเอ่ยจะมีรอยตะไบนะฮะ ผิวเหรียญด้านหลังจะมีเส้นวิ่งตรงเนื้อเหรียญผิวเหรียญนะครับผมส่วนขอบเขาจะเป็นเรียบๆนะพี่นะ จะเริญพรลาบมาไม่ขาด ลาบมาไม่ขาดอยู่แล้วนะครับผมถ้ารุ่นนี้นะผมบอกเลยต้องไว้บูชารุ่นนี้วัดแตกนะครับผมบอกก่อนนะพี่นะ เหรียญแจกทานนะครับผมรายการนี้ นี่ด้านล่างจะเป็นคาถาอวยพรนะครับผมแล้วก็ยันพระเจ้าพระองค์นะโมพุทธายะตรงกลางเขาก็จะเป็นยันนะเทวดานะครับผม รอฤาษีก็จะเป็นยันหัวใจพระฤาษี108นะครับผมทุกท่าน สุดยอดพระคาถายัน นะพี่นะ ลองศึกษากันดูนะครับผมเหรียญนี้ก็คือต้องมีผมบอกได้คำเดียวว่าต้องมีนะครับผมนี่รูปแบบเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเผื่อเจอของปลอมตอนนี้อาจจะยังไม่มีตอนนี้ณเวลานี้นะครับผมแต่นานๆไปอาจจะมีนะพี่นะต้องมาดูคลิปผมและขอบตัดสำคัญสุดเป็นไงขอบตัดของวัดจุฬามณีนะครับผมบอกได้เลยว่าขอบตัดนี้คมมาก คมมากนะครับผมเส้นเด่นเส้นชัดต้องเห็นตรงกลางนะพี่นะวันนี้ไม่มีเหรียญมาเทียบให้ดูนะครับผมก็อาจจะดูยากนิดนึง แต่พี่ๆก็ลองดูใครเอาใครมีลองเอามาดูเทียบกันดูได้ นะครับผมเนี่ยต้องมีเส้นเด่นเส้นหนึ่งชัดนะครับผมนี่ กินเกือบเต็มนะครับผมฟันแบบว่าฟันตัดนะพี่นะกินเกือบเต็มเลยนะครับผมพิกซัน และเหรียญแจกลืมบอกจะไม่ run number นะพี่นะแต่รายการจองจะ run number นะครับผม ต้องดูให้ดีเพราะเนี่ยจะมีเหมือนเนื้อเดียวกับในรายการจองนะครับผมต้องดูกันให้ดีนะพี่นะมาดูคลิปผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมวันนี้ ขอบคุณครับ